ขอพูดถึงเรื่องของปัญหาภายในพรรคเลยนะเดี๋ยวได้รวดไปเลย
ค่ะอ่า ค่ะ
เรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันก็จะมีปัญหากันมาอย่างที่บอกมูฟังกันไปว่าเออไม่น่าเชื่อว่าตัวร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยกับทางพลตำรวจพระชรวาทเนี่ยจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้โหเขากอดคอกันเหนียวแน่นมากแท็กทีมกันมากเลยเพื่อที่จะโค่นพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้ลงจากตำแหน่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็เก้าอี้นายกให้ได้เพื่อให้เพื่อชูพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกในช่วงนี้เขาจะแท็กทีมกันแบบโอ้โหสุดๆมาก
อ่า อืมอืม
แต่ว่ามาวันนี้พอได้เป็นรัฐบาลได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าเออมันจะเกิดปัญหาความแตกแยกกันขึ้น เอาตั้งแต่เนี่ย
อืม
คือณที่ณวันที่จัดสรรเก้าอี้เนี่ยคือเราก็จะเห็นภาพความขัดแย้งได้อย่างชัดเจนนั่นก็คืออ่ะตำแหน่งของพลตำรวจพัชรวาทใช่ไหมเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์
อืม อืม อ่าอ๋อแบ่งงานอ่า
ในขณะที่ทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือปกติแล้วกระทรวงเกษตรเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายใต้กำกับดูแลของพลตำรวจพัชรวาทใช่ไหม
ใช่เพราะพรรคเดียวกันอืม
แต่ว่าไปมาพอไปอยู่กับคุณภูมิธรรม
แล้วที่สำคัญคือร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนขอด้วย
เออใช่เออนั่นไงมันก็เห็นแล้วว่าว่าเนี่ยคือแสดงว่าไอ้ปัญหาความไม่ลงรอยกันมันมีตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว
อืม
แล้วมีข่าวออกมาอย่างที่เล็กบอกนั่นแหละว่าร้อยเอกธรรมนัสอ่ะเข้าไปขอกับพลเอกประวิตรเองเลย
อืม
ว่าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาต้องการกระทรวงเกษตร
อ่า
เออคุณภูมิธรรมเนี่ยอยากได้กระทรวงเกษตรเพราะว่าจะได้แบบดูแลได้ง่ายเลยอันไหนคือแท็กทีมกันไปเลยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรคือขอไปอยู่ใต้กำกับดูแลคุณภูมิธรรมทั้งๆที่ตัวเองควรจะต้องอยู่ภายในพรรค
อ่าเพราะ
เออเนี่ยมันก็เห็นได้ถึงความขัดแย้งกันละ
ใช่อันเนี้ยเป็นเป็นประเด็นแรกที่จุดทำให้จุดสะจุดจุดประกายทำให้ว่าอ้าวมันมีอะไรกันขบขบกันนี่หว่าอืม
อืม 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 เกิดอะไรกันขึ้น เออ และจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการปล่อยข่าวกันออกมาเป็นระยะระยะเนาะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยคนที่โดนทิ่มก่อนเลยเนี่ยก็คือพลตำรวจพระชรวาท
อืม
และแถมเนี่ยดันเนี่ยพลตำรวจพระชรวาทเองเนี่ยไม่เคยไปตอบกระทู้ในสภาเลยแต่สุดแกบอกแกเคยไปหนนึงเนาะ
เออ เออมั้งเคยเห็นเห็นรูปเห็นรูป
เออเออแกเคยบอกแกเคยไปหนนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแกเนี่ยไม่ได้ไปเนี่ยประมาณสี่ครั้งแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องช้างเนี่ย
อ่า เออ
เออไม่ได้ไปเลยสี่ครั้งเพราะนั้นโอ้โหมันก็เป็นเหตุผลไงให้ทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวว่าเฮ้ยไม่ไม่เหมาะแล้วคือคุณไม่ควรจะอยู่ในเก้าอี้นี้แล้ว
อืม อ่า
เออมันก็จะมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะผู้สื่อข่าวเองเคยไปสัมภาษณ์ตัวของร้อยเอกธรรมนัสด้วยร้อยเอกธรรมนัสก็แบบพูดแบบ
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
จำได้ไหมแบบพูดแบบหัวเราะไม่มีเราไม่มีตอนหลังหรือมีมั้ง
เออ เออ
มั้งอะไรแบบเนี้ยอืม
เลื่อยขาเลื่อยขาอ่าอะไรประมาณนี้อืม
อืม และจากพอจากนั้นเนี่ยพอมีประเด็นเรื่องของพลตำรวจพระชวาทปุ๊บเริ่มมีข่าวออกมาอย่างที่เล็กบอกอะ
ใช่
อยู่ดีข่าวมันหลุดมาได้ยังไงอะเออมันก็น่าแปลกหลายคนงงว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะโดนเด้งออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ก็อย่างน้อยธรรมนัสเนี่ยเขายังพูดเลยว่าโอ้ยข่าวลือข่าวจริงอะอยู่นี่ข่าวจริงอะเหมือนกับว่าแบบทำทำหน้าแบบยิ้มแบบกรุ้มกริ่มอะว่าเอ้ยฉันเนี่ยตัวจริงรู้จริงว่าใครที่จะโดนไม่โดน
อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม
เพราะว่าที่มีข่าวคือร้อยเอกธรรมนัสน่ะจะมีการปรับรัฐมนตรีช่วยเกษตร
อืม
ไม่รู้เล็งไปที่คุณชัยยาหรือเปล่า
ไม่ถูกกันอยู่ด้วย
เออใช่
ปรับความเข้าใจกันหลายรอบแล้ว
แต่ ใช่แต่ว่าไอ้กระแสข่าวตัวปรับตัวร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคือเราก็มองว่ามีโอกาสน้อยเนอะถ้าถ้าดูโดย
อืม อืม อืม
connection ทั้งกับคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาแล้วเนี่ยโอ้โหร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคือคิดว่ามั่นใจยกเว้นได้ไปกระทรวงที่ดีกว่าแค่นั้นเอง
อืม อืม คือปึก อืม
เนี่ยแหละแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเกิดจากในพรรคหรือเปล่าใช่ไหมเช่นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการมีข่าวว่าจะเอาท่านพัชรวาทเนี่ยลาออกอยากจะลาออกแล้วไม่อยากอยู่และอะไรประมาณนี้จนพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยก็ต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่จริงไม่จริงผมไม่ถอดใจผมไปต่ออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ยังเป็นที่จับตามองอยู่ว่าเฮ้ยมันมีการขยับอะไรหรือเปล่า
อืม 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 อืม
อย่าอืม
เนี่ยแล้วแถมมีข่าวออกมาอย่างที่บอกเลยก็ว่าแกป่วยไม่สบาย
เออ เออเล็กก็ยังไม่ได้ไปถามเลยอืม
เออ ว่าแกป่วยไม่สบายแล้วก็ก็จะเป็นข่าวออกมาจากทางด้านฝั่งเนี่ยนะ ซึ่งจะจริงไม่จริงไง
อ่า
แล้วมีคนมาเล่าให้ฟังทำนองว่าคือแกไม่ค่อยเข้ากระทรวง
อืม
นั่งทำงานเซ็นงานที่บ้าน
เออ
อืม
ชีวิต
เนี่ยมันก็เหมือนกันกับที่ทางพรรคก้าวไกลเห็นไหมเขาก็จะบอกเลยว่า
อืม
คือเหมือนคนในกระทรวงเขาพูดถึงรัฐมนตรีอ่ะ
เออ
เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แกเป็นแบบ introvert หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่
อืม อืม เออนะเพราะแกเป็นคนเนาะ
เออ
แต่จะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนั้นจริงๆอ่ะอืม
แต่ คือแกเป็นคนที่แบบชอบชอบอยู่ทำงานเบื้องหลังไง
อืม แล้วก็ไม่ค่อยพูด
เออไม่ค่อยพูด
คือขนาดไปคุยด้วยนี่ก็อย่าหวังจะเขาจะคุยตอบเลยนะ
พี่คือเอาเป็นว่าตอนนี้ในทำเนียบบอกว่าถ้าเจอบิ๊กป๊อตอ่ะจะจะดันพี่เล็กไปอยู่ข้างหน้าให้พี่เล็กไปถามพอเจอเราเหมือนเราอาวุโสแล้วก็เหมือนเราอ่ะเคยเจอแบบเวลาไปบ้านพลเอกประวิตรเนี่ยเวลาไปทำข่าวก็จะเจอเหมือนมีลูกเกรงใจอยู่นิดนึงจะจะหยุดแล้วให้สัมภาษณ์
อืม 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 เออเออ อืมอืม อืม อืม อืม
สามคำแล้วก็เดินไปแต่ถ้าแบบเป็นคนอื่นเนี่ยแกจะไม่หยุดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกอีกปัญหาหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐและตอนนี้เล็กมองว่าเอ๊ะมันไปเชื่อมโยงกับอันนี้ไหมที่พูดถึงบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกพัชระเอ้ยอะไรนะจากทิพย์
อืม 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 จับทีมเออ
จากทิพย์ชัยจินดาซึ่งก็มาปรากฏตัวแล้วมาร่วมกิจกรรมซึ่งเราต้องไม่ลืมว่าบิ๊กแป๊ะเนี่ยคือน้องรักของบิ๊กป๊อตตั้งแต่สมัยตอนอยู่ในกองทัพเอ้ยขออภัยอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนยุคคอสอชเนี่ยพลเอกประวิตรถึงหนุน
อืม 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 อืม
บิ๊กแป๊ะเป็นผบ.ตำรวจเลยยาวห้าปีเพราะว่าเขาก็เป็นน้อง
อืม อืม
love ของบิ๊กป๊อตนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็เลยอันนี้คิดเองนะว่าเอาบิ๊กแป๊ะมาเนี่ยแสดงว่าเอามา
อืม
tag team กับบิ๊กป๊อตหรือเปล่าหรือว่ามายังไงแล้วก็เลยอาจจะทำให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ
อืม อืม เออ
เพราะว่าเขาก็มีปัญหากันก่อนอืม
เพราะใช่ใช่ใช่ คือคงจะจำกันได้นะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมอบหมายให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยเข้ามาดูพื้นที่ภาคอีสาน อีสานเลยนะ
ใช่
อีสานเหนือป่ะ
เอออีสานเหนืออีสานเหนือ
หรืออีสานอะไรสักอย่างเออ นั่นแหละ แล้วอยู่ดีเนี่ย ก็ด้วยความที่ทางพลเอกจักรทิพย์เนี่ยมีปัญหากับร้อยเอกธรรมนัสนะเนาะ
ตั้งแต่สมัยผู้ว่าลงสมัครผู้ว่ากทม
เออเออใช่ คือแกจะลงก็ไม่ให้ลง
อืม เออแล้วแบบเหมือนมีเรื่องหัวคะแนนแล้วก็ฐานเสียงซึ่งขัดแย้งอะไรเงี้ย
อืม เออ น่ะมันก็เลยทำให้แกต้องกระเด็นกระดอนออกไป แล้วก็เอาพลเอกธรรมรักษ์เนี่ยมาดูแทน
อืม เออใช่ใช่นั่นแหละคือมันมีมันมีเชื้อเก่าของความขัดแย้งอยู่แต่ว่าตอนนี้พลเอกประวิตรก็ดึงบิ๊กแป๊ะ
อืม อืมอืม อืม อืม
จากทิพย์เนี่ยเข้ามาช่วยงานพรรคมากขึ้นทุกคนก็เริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะยังไง
อืม อืม เพราะว่าคืออย่าลืมว่าภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคนที่มีบทบาทแล้วก็มีอำนาจเนี่ย
อืม
ก็คือร้อยเอกธรรมนัสนั่นแหละ
ใช่
เพราะว่าแกด้วยความที่ว่า เป็นคนที่พลเอกประวิตรเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจเออให้ความไว้วางใจ
อืม
แล้วก็ดูแลมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็มีสสด้วยแล้วก็มีมีทุนด้วยมีงบประมาณอะไรประมาณนี้อืม
อืมอืม อืม อืมนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐเวลาเนี้ย
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยนะ ปรับครมเนี่ยพอเป็นประเด็นกันออกมาเนี่ยปุ๊บเริ่มมีวิ่งเต้นแล้ว
อืม
วิ่งเข้าหาพลเอกประวิตรขอเก้าอี้กันแล้วค่ะ
เออ
เออ มีชื่อด้วย
ซึ่งเขาเขาก็มีโควต้าของไผ่ลิกอันหนึ่งใช่ไหมที่ยังว่างอยู่อืม
อืม ใช่เออ แต่ว่าทีเนี้ยคือเขาก็หวังกันไว้ว่าเนี่ยพลเอกพัชรวาทอาจจะโดนเด้งออกจากเก้าอี้ไง
เออ อืม
เพราะว่าด้วยความที่แกมีปัญหาในเรื่องของการตอบกระทู้คือก็เหมือนคุณไม่รับผิดชอบกับหน้าที่ไง
เออ อืม
เออ คือคุณก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้อะคือเป็นรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีอะแต่ว่าถึงเวลาคือคุณก็ต้องเข้าเข้าไปที่สภาบ้าง
อืม อืม
คือไปตอบกระทู้นี่คุณไม่ไปเลยอะ
อืม
แล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนเลื่อนเป็นปัญหามาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว
ใช่นะแล้วก็แบบการออกสื่อการให้สัมภาษณ์สื่อก็จะแบบ
อืม อืม อืม
น้อยมากอะคือแบบ
อืม
คือพูดแล้วก็แป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ขอเดินแล้วไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่
อืม นี่เพราะนะตอนเนี้ยคือในในพรรคอะเริ่มแล้วอะเริ่มมีคนวิ่ง
อืม
ขอเก้าอี้กันแล้ว
เออว่าแต่ลุงป้อมจะเอา
รู้ชื่อด้วย
จะเอาใครมาแทนใบสี่ใบ
สอเสือ
<laughs> เอาตายพูดมาก็รู้เลยว่าใคร โอ้ย
<laughs> อืม
สอเสือที่มีอยู่คนเดียวเออโอ้โหเออก็มีความเป็นไปได้สูงเนาะเพราะว่าเขาก็นะดูแลใกล้ชิดลุงป้อมอยู่แบบคือเป็นเป็นเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่ามีข่าวว่าจะหนีไปไหนเลยอ่ะอืม
อืม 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 อื ม
โอ้
คิดว่าใครอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ คนเนี้ยพูดถึงไม่ใช่
ไม่ใช่สอไม่หันอากาศเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เออโอ้คนนั้นเหรอเพราะคนนั้นเขาพยายามที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเก้าอี้ใช่ไหมเพราะตอนนี้ไม่มีบทบาทเลยนะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขอ่ะ
อ๋อคนละคน เออเออ เออ เออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เหรอโอ้ใช่อันนี้มันว่าการนี่เนอะเก้าอี้แล้วมันตรีว่าการ
อ่า อืม
เออ
อืม
สอเสือ
แล้วคนแล้วคนก็พยายามมีแบบทางด้านฝ่ายของเขาก็พยายามผลักนั่นน่ะ
อ่า
เอ่อคุณชัยวุฒิ เออเพราะถ้าพูดถึงคุณชัยวุฒิเองอ่ะแกก็ควรจะได้เป็นสสใช่ไหมแต่เพราะด้วยความที่พลเอกประวิตรไม่ยอมลุกจากเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เออ อืม อ๋อเออ แล้วแกเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการด้วยอะเนาะอืม
นะคุณชัยวุฒิเอง อืมอืม อ่ะ
โหงี้ก็สู้กันหนักเลยสิ
อืม
งี้คือถ้าสู้กันหนักเนี่ย บิ๊กป๊อตก็ต้องโดนเลื่อย <laughs> โดนเลื่อยหนักเช่นกัน
เออ
เออแล้วแกมีจุดอ่อนด้วยแล้วเนอะ
อืมใช่
คือคืออาจจะถึงเวลา
มีจุดอ่อนให้เขาเลื่อยได้
อาจจะถึงเวลาที่พลเอกประวิตรน่ะจำเป็นที่จะต้องเนาะแม้จะเป็นน้องชายอ่ะ
<coughs> อืม นอกจากพลเอกประวิตรจะเข้ามาเป็นเอง
โอ้โห ต้องเจรจาพี่
<laughs> เห็นไหมพรรคก้าวไกลก็ยังบอกเลยบอกว่าอย่างน้อยเข้ามาบอกไม่ทราบไม่ทราบไม่รู้ <laughs> เออ
ไม่รู้ก็ยังดี ไม่แต่คือถ้าพลเอกประวิตรมานี่คือแหมมันก็
อืม อืม
พรรคเพื่อไทยเขาประกาศไว้แล้วว่าไม่มีลุงไงใช่ไหมจะมาเปลี่ยนมันก็คงคงจะไม่ไม่มาแล้วล่ะแต่เพียงแต่จะส่งใครมา
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
แค่นั้นแหละ
ในขณะที่นะ คือนอกเหนือจากเนี่ย ภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วมาดูพรรครวมไทยสร้างชาติ คือตอนนี้มันเป็นประเด็น
เออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังเห็นมาที่เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันอะจริงๆเนี่ยไอ้กำหนดการเนี้ยถูกเปิดเผยมานานมากแล้วนะ
อืม
เออว่าเนี่ยกำลังจะมีความเคลื่อนไหวของหม่อมอุ๋ยของเนี่ยเอ่อใครนะ คุณณรงค์ชัย อัครเสรณี คุณคุรุจิตอะไรอย่างเงี้ยนาคอนทัพเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงาน
อ่า
ซึ่งเราเองเราก็จะไม่ค่อยมีความรู้หรอกเรื่องของพลังงานเนี่ย แต่แกก็จะพูดเหมือนว่าเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหามากมายเลยเรื่องของ
อืม
ตัวเลขหนี้เรื่องของการบริหารของกระทรวงพลังงานอะไรเงี้ย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันพุ่งตรงไปที่ตัวของคุณพีรพันธ์และอย่าลืมว่า คุณพีรพันธ์เองเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวออกมา
อืม
เออว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาเนี่ยดีไม่ดีคุณพีรพันธ์เองก็มีชื่ออยู่ในโผว่าอาจจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาก็ได้
ใช่โอ้โหเห็นเห็น เอฟซีคุณพีรพันธ์ทำในในติ๊กต็อกในอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอาแล้วเอาเสียงเสียงเสียงอ่านข่าวของว่าอาจารย์วารินพูดว่า
อืม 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 อ๋อเหรอ
จำได้ไหมอาจารย์วารินบอกว่าผู้นำที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ตัวจริงเดี๋ยวประมาณเมษาจะมีผู้นำประเทศตัวจริงที่มีบารมีและมีคุณธรรมซึ่งอยู่ซึ่งเราเห็นเห็นกันอยู่แล้วมาทำหน้าที่
เออ เออ อืม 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 อืมอืม อืม อืม แล้วโหนวาลินน่ะดูแม่นบ้างไหม
ไม่แม่น แม่นคือแกจะแม่นเฉพาะเรื่องในอดีตชาติแต่เรื่องอนาคตอาจจะไม่ค่อยแม่นแต่ว่าเขาก็เอามาแบบคือเหมือน
<laughs> เออ เออเออ อืม
คือตอนนี้เล็กมองว่ามันเหมือนเป็นกำลังใจอ่ะของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งเขาไม่อยากได้คุณเศรษฐาไม่อยากได้คุณทักษิณเขาก็พยายามหาว่าเอ๊ะใครจะมาอะไรเงี้ยก็มีความหวังที่คุณพีรพันธ์ในฐานะ
อืม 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 อืม
เหมือนเป็นตัวแทนพลเอกประยุทธ์ไงใช่ไหมรวมไทยสร้างชาติแต่ว่าเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
อืม
เออเนี่ยแหละ
คือแล้วตอนเนี้ยที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน คือมันไม่ได้
อ่ะ
มันไม่ได้แบบ คือโจมตี คือเขาทำหนังสือเนี่ยไปถึงท่านนายกไง
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในความรับผิดชอบของคุณพีรพันธ์อยู่แล้ว
อ่า เออ
แล้วมันก็ดูจะทิ่มตรงไปที่ทุนน่ะ
อ่าอ๋อ
เอ่อ กลุ่มทุนไง กลุ่มทุนที่ดูแลทางด้านพลังงานอยู่
อ่า
แล้วกลุ่มทุนที่ดูแลพลังงาน อ้าว ก็สนับสนุนพรรคการเมืองด้วยไง เออ นั้นมันก็จะมีผลน่ะ
อ๋อ อืม
อืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าคุณพีรพันธ์เองเนี่ยก็มีแรงกดดันจากหลายทิศทางนะในเรื่องของพลังงาน
อืม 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 ใช
ในขณะที่ตัวคุณพีรพันธ์เองเนี่ย
่ อืม
แกก็ต้องรักษาภาพใช่ไหมพี่แกโหอดีตผู้พิพากษาอดีตรัฐมนตรียุติธรรมแบบอะไรเงี้ยคือจะไปทำอะไรที่มัน
อืม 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 อืม
แบบยอมตามกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มันก็ไม่ดีไม่ดีโดยเฉพาะถ้าเป็นไปตามเรื่องเรื่องในทุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแกก็ต้องพยายาม
อืม อืม อืม
balance อืม
อืม แล้วแถมเนี่ยก็เริ่มมีข่าวออกมาใช่ไหมว่าจะเอาราคาเนี่ยน้ำมันดีเซลไม่อยู่แล้ว คือยังไงเนี่ยไว้ที่สามสิบในที่ตัวเลขสามสิบเนี่ยต่อลิตรเนี่ยลำบากแล้วอะเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้หนี้กองทุนเนี่ยมันสูงมาก
อืม อ่าอ่า อืม อ๋อ
เมื่อหนี้กองทุนมันสูงมากเนี่ยมีอยู่ทางเดียวก็คือคุณต้องขึ้นราคาน้ำมันดีเซล คือมันอาจจะขึ้นมาที่ระดับประมาณสักสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อพอขึ้นดีเซลปุ๊บของก็ขึ้นอีก
อืม นั่นแหละ มันก็จะเป็นปัญหาไง
แค่แค่มีข่าวว่าจะขึ้นของก็ขึ้นไปรอแล้ว
แต่พอคุณเอาเงินมาอุดหนุนปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นปัญหาตัวเลขหนี้อยู่ดีแหละ
เออใช่อืม
อืม ค่าฟงค่าไฟค่าอะไรตรงนี้อะไร
มันจะแก้ไง
คือเราฟังเองเราก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกนะเรื่องพวกเนี้ย <laughs> แต่ว่าเราก็จะดูในภาพรวมว่าเออเนี่ยมันกำลังส่งผลนะ
ใช่พี่ แต่แต่พอแต่พอคิดแบบเนี้ยคนก็จะไปหนุนอีกอ้าวนี่ไงไปเอาพลังงานในทะเลกับเขมรไงโอเค
อืม อืม นี่
อืม
นี่มาดูเลยคุณรสนาพูดเอาไว้เนี่ยคือมันไม่ใช่เลย
เออ เออเออเนี่ยแกเกาะติดเรื่องนี้นะ
ใช่คุณรสนาพูดเอาไว้เนี่ยคือมันมันไม่ใช่เลยเขาบอกว่าที่บอกว่าไปเอาพลังงานในทะเลเขาบอกว่าเกือบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือตอนนี้มีบริษัทที่เขาเข้าไปทำอยู่แล้ว
ใช่ เชฟรอนอ่า
เออใช่เชฟรอนกับบริษัทอะไรอีกบริษัทหนึ่งนะเข้าไปทำอยู่แล้วและถามว่าคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเข้าไปถ้าจะได้ประโยชน์อ่ะมันก็ต้องผ่านน่ะ
อ่าอ่า ใช่
บริษัทเอกชนที่มีความรู้เพราะว่าต้องรับผิดชอบเรื่องโครงสร้างอะไรพวกพลังงานอะไรทั้งหลายแหละ
อืม
วันนั้นน่ะผลประโยชน์ต่างๆมันจะเหลือเข้ามา ให้กับประเทศน่ะ โหเขาบอกว่ามันจิ๊บจอยมาก
ใช่ พี่แล้วที่ทราบอันเนี้ยเป็นผลจากที่คุณคุณพีรพันธ์ไปที่แท่นขุดเจาะเอราวัณอะไรวันวันก่อนน่ะ
อืม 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 เออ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 
เออแล้วน้องในวงการเนี้ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าพี่รู้ไหมว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเชฟรอนแล้วตอนหลังเนี่ยปปตทก็คือเข้าไปซื้อต่อ
อืม อืม อืม
พอเชฟรอนเนี่ยเขามาตรงนั้นเนี่ยสามสิบปีนะ
อืม
พอปตทเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าคือคือเขาต้องถอนเชฟรอนเนี่ยเขาถอนอุปกรณ์เขาไปหมดเลยแท่นขุดเจาะอะไรหมดเลยเพราะฉะนั้นปตทต้องลงทุนใหม่ทั้งหมด
อืมอืม อืม
ทั้งแท่นขุดเจาะทั้งอะไรหูเขาบอกว่าเป็นหมื่นล้านอ่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะที่แบบแล้วก็มันต้องลงทุนสูงด้วย
อืม
อ่าและแต่อย่างที่เราทราบพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีหลายบริษัทซึ่งเป็นต่างชาติเนี่ยเขาได้สัมปทานแล้วแต่เพียงแต่ว่า
อืมใช่ใช
แต่เพียง่แต่ว่าเขายังไม่ได้เข้าไปดำเนินการเพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่องเรื่องพื้นที่เนี่ยแหละนะแต่ว่าเขาได้ได้ได้สิทธิ์ตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปทำเนี่ยเราก็ต้องไปจ่ายเขาอีก
อืม อืม
เออ
เนี่ยเนี่ยคุณรสนาโตสิตระกูลนะเขียนไว้เลยบอกว่าไอ้การเปิดพื้นที่ทางทะเลมาแสวงหาผลประโยชน์ทั้งแก๊สและน้ำมันเนี่ยร่วมกับกัมพูชาเนี่ยถามว่าประโยชน์มันจะตกนะกับใครก็บอกว่ามันจะตกเป็นผลประโยชน์ของบริษัทต่างชาติเป็นหลัก
อืม อืม อืม
คือแม้ว่าจะมีส่วนแบ่งให้รัฐบาลไทยบ้างเล็กน้อยนะตามระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ยไม่มีหน่วยงานที่เป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติที่แท้จริงอ่ะคือมันต้องมีบริษัทพวกนี้มาจัดการไง
อืม อืม
เอ่อกับส่วนแบ่งปิโตรเลียมที่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยบริษัทเอกชนในหน้าช่วยจัดการให้
ค่ะ
เพราะนั้นผลประโยชน์จำนวนมหาศาลเนี่ยมันก็ต้องตกกับบริษัทต่างชาติและก็บริษัทด้านพลังงานเอกชนเป็นหลัก
อ
ใช่หรือเปืล่าอะไรเงี้ย
ม อืม
ซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ยถามว่าจะได้ประโยชน์บ้าง มันก็เป็นส่วนน้อยมากตราบเท่าที่โครงสร้างราคาพลังงานเนี่ยยังถูกคุมด้วยกลุ่มทุนพลังงาน
อืม
ผ่านนักการเมืองที่ต้องตอบสนองต่อกลุ่มทุนที่กลุ่มทุนเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับพรรคการเมืองใช่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
อืมเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยคือที่บอกว่าจะได้ประโยชน์จากพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ไงมันได้แค่จิ๊บจอย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือตอนนี้หลายคนออกมาเตือนเหมือนกันหมดว่าเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากในเรื่องของการเสียดินแดง
อืม อืม
แล้วก็ผลประโยชน์ทางด้านพลังงานและทรัพยากรทางทะเล
อืม
อืม
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูคือก็พยายาม
อืม
อ่านและทำความเข้าใจนะเพราะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้ตามมานานมากแล้วนะตั้งแต่ตอนช่วงปราสาทพระวิหารแล้วอะ
เออ ใช่อืมซึ่งมันจะเชื่อมโยงด้วยนะพื้นที่ทางทะเลถ้าลากเส้นตามเขมรเนี่ยโอ้ยนู่นนะกินกินไปถึงผามออีแดงอะไรนู่นหมดเลยนะจะจะจะทำให้เอ่อเส้นเขตแดนทางบกเปลี่ยนด้วย
อืม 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 เออ อืม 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 แล้วมันก็เป็นการขีดเส้นของฝ่ายกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียวด้วยนะโดยที่ไม่ได้ยึดยึดถือหลักสากลไม่ได้ยึดถือกฎหมาย
ใช่ ใช่เขตไหลทวีปอะไรของเขาอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็
เออ แล้วเราก็จะยอมแล้วก็เสียเปรียบเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะเออซึ่งมันก็ใช่นะพอมีการพูดนะสังเกตไหมว่ากัมพูชาเนี่ยนะเออสมเด็จฮุนเซนเนี่ย จะเจรจาเรื่องของ เออเขาใช้คำว่าอะไรนะ พื้นที่ทับซ้อน
อืม
อืม กับรัฐบาลของคุณทักษิณเท่านั้น เมื่อที่ผ่านมาถามว่าสมเด็จฮุนเซนน่ะ รู้สึกแบบคือสนิทสนมกับพลเอกประยุทธ์ไหมก็สนิทสนมนะมาที่ไรก็เห็นกอดกันกลมทุกที
อ่า เออแต่ไม่คุย
แต่ไม่คุยเรื่องนี้
ใช่เพราะ
เออทางพลเอกประยุทธ์เองก็มองว่าเอ้ยก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์อ่ะเหมือนเคยพยายามนะไอ้เรื่องในทะเลเนี่ยแต่แต่พอรู้ว่าคุยไปอ่ะมันมันลากเส้นไปเปลี่ยนถึงบนทับบนบกเลยก็เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เลยหยุดเรื่องนี้
อืม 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 หยุด ก็ปล่อยมันเป็นอย่างเงี้ยไปอืม
ใช่แล้วพอคุยแล้วมันก็ความขัดแย้งมันก็จะมาแกก็เลยแบบละไว้เลยไม่คุย
อืม อืม อืมก็เนี่ยคือสมเด็จฮุนเซนเนี่ยพยายามทุกครั้งที่จะต้องเจคือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเห็นไหมคุณทักษิณแต่ว่ามันก็มาหยุดลงที่มันเริ่มกันที่
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สี่เนี่ยที่หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยมันจะต้องต้องยกเลิกไอ้ประเด็นนี้ให้ได้นะเพราะมันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วก็มาจากสมัยตอนคุณทักษิณเนี่ยก็มาสมัยนายกสมัครเนาะซึ่งนายกสมัครก็อยู่ในรัฐบาลของคุณทักษิณนั่นแหละแล้วก็มาคุณยิ่งลักษณ์
อืม อ่า อืม
นะคือจะเจาะจงเนี่ยเจรจาเฉพาะ รัฐบาลของคุณทักษิณและเมื่อมีการพบปะกันระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยซึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงทั้งคู่ไง
เออ
เป็นผู้กุมประเทศทั้งคู่เพราะสมเด็จฮุนเซนใครโอ้โหพ่อนายก
อืม พ่อนายกอันนี้พ่อจริงนะไม่ใช่ไม่ใช่พ่อพ่อไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่องนะเออ
เออ เออเออนี่พ่อนายก เอออันนี้คุณทักษิณล่ะโอ้โหยิ่งกว่าพ่ออีก
คือมีความคล้ายเนอะสองคนนี้มีความแบบมีอำนาจแบบอืมเพราะว่า
อืม ใช่ อืม
อ๋อสมเด็จฮุนเซนนี่ก็ลูกลูกก็เป็นรองประธานสภาหรืออะไรนะหรือจำไม่ได้แล้วที่เขาเพิ่งตั้งเมื่อเมื่อล่าสุดเนี่ยแล้วก็ลูกก็อยู่ในคอรมอตั้งหลายคนทั้งลูกทั้งหลานทั้งอะไรเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยเป็นประเทศที่เขาชัดเจนดีนะในเรื่องของ
อืม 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 <chuckles> ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะชัดเจนแบบเขา
ละ เรื่องของการสืบทอดอำนาจแบบว่าจากพ่อสู่ลูกอ่ะคอรมอเห็นไหมจะมีที่ไหนอ่ะที่เหมือนใช่ไหมคอรมอเนี่ย
<laughs> เออ อืมอืม ว่าไปของเราก็ไม่ได้ผิดแปลกไปเลยนะ
คล้ายๆเนอะแต่
เออเพราะว่าถ้าพูดถึงอะสำหรับในในประเด็นของคุณทักษิณอะคุณทักษิณ นายกสมัครนายกสมชายมาคุณยิ่งลักษณ์แล้วเดี๋ยวคุณนุ้งอิงก็กำลังจะตามมาแล้วก็รอมองหน้าหลานๆเอาไว้ให้ดี
อืม เออ เออ ทาสิน
<laughs> เออ
เขาตั้งชื่อเนี่ยเขาเล็งไว้แล้วลุยแล้วหน้าหน้าเหมือนคุณทักษิณเลยเนาะทาน้องทาสินน่ะ
เออ อืม อืมใช่ใช่ใช่คล้ายๆอ่ะอืมอืม
เออ โอ้โห เราก็มองไว้เลยเฮ้ยต้องเป็นน้องไปก่อนหรือเปล่า
อืม อืม
น้องไป น้องไปลูกคุณยิ่งลักษณ์ก่อนสินะเรียนอยู่อังกฤษตอนนี้อ้าวก็กลับมาก็เป็นคนรุ่นใหม่แต่ไม่รู้ไม่รู้น้องไปเขามีแนวคิดแบบไหนนะเราก็ไม่รู้
อืม อืม ใช่
เออเด็กรุ่นใหม่เออเนี่ยแหละ
<chuckles> พอดูท่าทางอย่างคุณทักษิณเองก็คงมองไว้แล้วน้องทาสินน่ะ
เออโห
มองไว้เลยมองไว้เลย
เฮ้ยมันมันก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะเช่นการปั้นเด็กคนหนึ่งตั้งแต่อยู่ในท้องแบเบาะเพื่อที่จะเป็นนายกอ่ะเออมีใครคิดแบบขนาดนี้ไหมอ่ะ
<chuckles> เมื่อก่อนไหมเพราะว่าขนาดเขายังปั้นคนเป็นนางงามได้ใช่ไหม <chuckles>
เอออันนี้ปั้นปั้นคนเป็นนายกอ่ะตั้งแต่อยู่ในท้องจนแบบออกมาคือแล้วตอนอยู่ในท้องอ่ะแม่ก็ขึ้นเวทีหาเสียงอ่ะใช่ไหมโอ้โห
อืม อืมอืม
มันมี story มากเลยแต่ตอนนั้นเราคงไม่อยู่แล้วนะตอนน้องทาสินเป็นนายกอ่ะพี่เท่ง
อืม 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 <chuckles>